สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยนะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็เปิดแบ่งปันที่ราคาองค์ละสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหน แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ วันนี้น้องได้พระมาใหม่นะคะ หนึ่ง สองชุดนะคะ เดี๋ยวลองแกะให้ดูชุดแรกก่อนเดี๋ยวเทเลย อันนี้เป็นชุดแรกนะคะ วันนี้ได้มาใหม่สองชุดมาเป็นฝูงเลยนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเทให้ดู อันนี้เขาน่าจะเลี่ยมเข็มนะ มีหลากหลายสีเลยนะคะ มีหลากหลายนะคะ เดี๋ยวเริ่มรายการที่หนึ่งเลยละกันนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มกันที่รูปหล่อนะคะ หลวงปู่ หลวงปู่ทิมนะคะ วัดระหารไร่นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาตนะคะ ปีสองสี่หกเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สามนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ หน้าสวยๆเลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามนะคะ ใต้ฐานจะมีรอยตะไบนะคะ องค์นี้ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นรูปหล่อพ่อท่านคล้ายนะคะ วาจาสิทธิ์นะคะ ใต้ฐานองค์นี้นะคะ จะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เหรียญทำน้ำมนต์นะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาจังหวัดอยุธยาเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นเหรียญเสมานะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระปิดตาเนื้อชุบรักนะคะ ปิดตาน่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วนะคะ รายการนี้นะ เป็นรูปหล่อปิดตานะคะ เป็นรายการที่แปด รายการที่เก้านะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ นั่งอยู่บนโต๊ะนะคะ น่าจะอยู่เรียกว่าโต๊ะหรือเปล่าไม่รู้เป็นฐานๆแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่สิบเป็นหลวงพ่อ หลวงพ่ออะไรอะ หลวงพ่อเพชร นี่นะ เป็นเนื้อเก่าๆนะคะ องค์นี้น่าจะหลวงพ่อเพชรเหรอคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ นี่ที่แขนมีแบบป้องๆกำไลแบบนี้ด้วยนะคะ อันนี้ได้มาสวยนะคะ รูปทรงรูปร่างแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่ง หลวงปู่ดูนะคะ วัดสแก เป็นพระกิ่งนะคะ องค์นี้รายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องนะคะ องค์นี้เป็นแบบเคลือบกระเบื้องสีเขียวๆนะคะ มีคราบรักปิดทองด้วยนะคะ เป็นรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดเหรียญหล่อทรงเตารีดนะคะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้จะมีต่อโค้ดเป็นฉอชิงสองตัวเขียนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้นะคะ ดูเนื้อผิวทองเหลืองเก่าเป็นหล่อแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ใต้ฐานจะมีรอยต่อโค้ดธรรมจักรกับโค้ดวัดด้วยนะคะ สำหรับองค์นี้ นี่เป็นรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญอายุยืนนะคะ เหรียญอายุยืนหลวงปู่ศรีนะคะ วัด วัดเขาทำบุญนาคปีพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ องค์นี้อายุท่านหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีเลยนะคะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหน้าหนุมานนะคะ เรียมมาสวยเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะ นี่เป็นหน้าหนุมานนะคะ เป็นเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องด้านหลังจะมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ดูจากความเก่าความสวยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะ เหรียญหลวงปู่ดูปีสองห้าสามหนึ่งนะคะ เหรียญเศรษฐีนะคะ วัดสแกองค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตาราม ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยันนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญทรงกลมนะคะ ส่องหน้าเหรียญให้ดูกันใกล้ๆก่อนเลยนะคะ นี่ เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ วัดวังสัมภรสนะคะ เป็นหลวงพ่อยืนอยู่บนเสือด้านหลังนะคะ จะมีเป็นพระสามองค์แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นี่สวยๆนะคะ เดี๋ยวส่งเนื้อผิวใกล้ๆให้ดูนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ หลวงพ่อคงวัดวังสัมภรสนะคะ ยืนเหยียบเสือจังหวัดจันทบุรีนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญนะโมตาบอดนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เมื่อกี้หนูเห็นเหมือนเป็นนะโมตาบอด อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ ปีพศหนึ่งห้านะคะ เป็นเหรียญทรงกลมหน้าสวยคมชัดนะคะ ด้านหลังนี่จะมีเป็นตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อเกษม รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีนะคะ หลวงพ่อคูณปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ ด้านหลังจะเป็นอาจารย์ทิมนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระเปิมนะคะ ดูเนื้อผิวนะคะ ดูเนื้อผิวดูความเก่ากันใกล้ๆเลยนะคะ องค์นี้เนื้อผิวเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่มีความเป็นคราบกุแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นพระเปิมนะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญฉลุนะคะ เหรียญฉลุพุทธซ้อนนะคะ หลวงปู่ทวดพระอาจารย์ทิมนะคะ นี่เรียมมาใสๆส่องดูง่ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ องค์นี้จะเป็นสถูปหลวงปู่ทวดแบบนี้นะคะ นี่เขียนไว้เรียบร้อยเลย องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ รูปหล่อหลังตรงนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเขียนวัดช่องแคเนื้อผิวเก่าๆทองเหลืองสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะหน้าสวยนะคะ หน้ายิ้มสวยเลยนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ เหรียญหลวงปู่สวง วัดไผ่พัฒนาจังหวัดศรีสะเกษนะคะ เทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์นะคะ เป็นชื่อรุ่นนะคะของหลวงปู่สวงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อทองเหลืองเก่าสวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระสมเด็จจิรดานะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อโลหะแบบนี้เลยนะคะ ทรงสามเหลี่ยมนะคะ ด้านขอบมีรอยตะไบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ องค์นี้นะคะ เนื้อผิวสวยๆนะคะ มีหน้ามีตาคมชัดแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเขี้ยวเสือหล่อโลหะแบบนี้นะคะ ด้านหลังมียันเป็นยันเอกลักษณ์หลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้นะคะ นี่เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อผิวมีฝังเหมือนมวลสารด้วยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังจะมีตัวยันตุ๊กตานะคะ นี่ตัวยันเอกลักษณ์ของหลวงพ่อแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นพระหลวงพ่อ เกษมนะคะ เป็นพระหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ องค์นี้นะคะ ดูเนื้อผิวความเก่าสวยๆที่เนื้อพระแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ เขียนด้านหลังนะคะ จะมีตอกเลขศูนย์ห้านะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ ดูเนื้อผิวดูความเก่ากันนะคะเนี่ยด้านหลังจะมีเขียนศูนย์ห้านะคะ เหมือนน้องเห็นแวบๆ เหมือนมีสององค์นะคะ แต่องค์เขาจะต่างกันนะพี่ องค์นี้จะเป็นองค์ใหญ่นะคะ เหมือนเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะ องค์นี้รายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จจิรดานะคะ พระสมเด็จจิรดานะคะ องค์นี้เนื้อผิวจะมีความเป็นเนื้อผิวสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีทาทองปิดทองเหมือนกันนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ใส่กรอบเลสแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ ดูเนื้อผิวดูความเก่าคราบผุนะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ คุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ รายการที่สามสิบเก้านี่ถูกแน่นอนเป็นเหรียญนโมตาบอดนะคะ ปีสองห้าหนึ่งห้านะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้นะคะ นี่เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ วงเล็บว่าวัดบ้านแคด้วยนะคะ นี่ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ แล้วก็มีปีพศเขียนอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อผิวมีคราบรักนะคะ เนื้อออกแบบสีทองเหลืองแบบทองเลยทองสวยเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่เป็นรายการที่ สี่สิบนะคะ องค์นี้ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่น้องส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญยืนนะคะ หลวงปู่ดูนะคะ เหรียญยืนหลวงปู่ดูนะคะ ปีสองห้าสองหกนะคะ วัดสแกจังหวัดอยุธยานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ นี่หน้าคมชัดแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่สิบสามนะคะ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังศูนย์ห้านะคะ เนี่ยอันนี้จะเป็นองค์เล็กนะคะ อันนี้จะเป็นองค์เล็กนะคะ ทรงเตารีดเหมือนกันมีเลขศูนย์ห้าแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ เดี๋ยวน้องลองเทียบให้ดูนะ กับองค์ที่แล้วนะคะ เนี่ยจะมีเหมือนมันจะเป็นคนละพิมพ์นะคะ เนื้อผิวใกล้เคียงกันนะคะ จะพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ฉลอง อายุนะคะ แปดสิบแปด ปีหลวงพ่อพรหมนะคะ วัดช่องแคนะคะ องค์นี้ ไม่มีเขียนปีพศนะ ลองดูด้านหลังนี่นะคะ องค์นี้นะคะ นี่เป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ลองเลือกดูเลยนะคะ มีหลายรูปหล่อนะคะ เนื้อผิวใกล้เคียงกันดูจากความสวยความเก่าได้เลยนะคะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน ก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบหกนะคะ เป็นพระนางกวักนะคะ เป็นนางกวักนะคะของหลวงพ่อ เดี๋ยวดูนะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ นางกวักหลวงพ่อกล้วยด้านหลังยันตุ๊กตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นพระสมเด็จขี่แพะนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ด้านหลังนะคะจะมีฝังเป็นผ้าจีวรสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เขียนหลวงปู่ทิมพร้อมตัวยันอักขระที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ องค์นี้รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะ วัดไร่แตงทองนะคะ ชื่อรุ่นมหาราบนะคะ ชื่อรุ่นมหาราบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระคมชัดแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ ชื่อรุ่นมหาราบนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นหลวงปู่เผือกนะคะ วัดกิ่งแก้ว น่าจะใช่นะคะ นี่เป็นเหรียญนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญนะคะ แบบนี้เลย องค์นี้นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ นี่หลวงปู่เผือกนะคะ วัดกิ่งแก้วนะคะ พระครูกรุณาวิหารีนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ ห้าสิบ นะคะ เอาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานปลูกพัทธสีมาปีพศสองห้าสองหนึ่งนะคะ เป็นเหรียญหลังหนุมานนะคะ เป็นรายการที่ ห้าสิบ รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ